เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ICT กับซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้วันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม 2563 เป็นวันจันทร์สุดท้ายของปี 2563 แล้วนะคะ เราเดินทางผ่านความยากลำบากมาด้วยกันจะครบ 1 ปีแล้วคุณผู้ฟังก็อาจจะเป็นการเริ่มนับเขาดาวก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ได้อย่างเต็มตัวนะคะ สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีด้วย แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ก็เห็นจากภาพข่าวถนนหลายสายเริ่มติดขัดถึงแม้ว่าปีนี้จะมีเหตุการณ์ของโควิด -19 ที่กลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งในช่วงของปลายปีแบบนี้หลายๆจังหวัดนะคะอาจจะต้องเช็คดูเรื่องของมาตรการของแต่ละจังหวัดแต่ละที่มีระดับความรุนแรงไม่เท่ากัน สิ่งที่เราจะพอทำได้ในช่วงของการเข้าสู่ช่วงเขาดาวในปีนี้ อาจจะเป็นการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบ New Normal ที่จะต้องเว้นระยะห่างนะคะแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาอย่าลืมล้างมือด้วยนะคะก็เป็น วิธีพื้นฐานที่เราสามารถทำได้ป้องกันตัวเองได้ง่ายๆนะคะแล้วก็หมั่นตรวจเช็ค ดูร่างกายของเราว่าผิดปกติอะไรหรือเปล่าเพราะว่าดูจากข่าวแล้วเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ เราควรจะได้มีความสุขส่งท้ายปีเพื่อที่จะต้อนรับสิ่งดีๆในปีหน้าซึ่งเราก็ยังมีความหวังว่าปีหน้ามันจะดีขึ้นนะคุณผู้ฟังซึ่งแน่นอนว่าการใช้ชีวิตแบบ New Normal นะคะปีนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่ชัดเจนที่สุดแล้วแหละว่าเราปรับวิถีชีวิตของเราจากเหตุการณ์ของเจ้าโรคระบาดโควิด -19 ถึงแม้ว่าช่วงแรกๆมันจะทุลักทุเลคุณผู้ฟังแต่ว่าเรามีเทคโนโลยีเป็นตัวช่วยไฮไลท์เด็ดๆของเทคโนโลยีประจำปี 2563 อันนี้ดิฉันยกให้เป็นเทคโนโลยีประเภทของ touchless หรือว่า contactless นะคะประเภทของการไร้สัมผัสต่างๆที่เอามาช่วยให้เราไม่ต้องไปสัมผัสกับสิ่งของที่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีใคร หยิบจับมาแล้วบ้างแล้วคนก่อนหน้านั้นเขาติดหรือเปล่ามันเป็นคำถามที่หลายๆคนก็ยังถามตัวเองอยู่ทุกวันนี้ว่า เอ๊ะเราติดหรือยัง หลายๆคนเริ่มจะเป็นเขาเรียกว่า นอยๆคุณผู้ฟังเป็นพารานอยนะคะเป็นโรคแบบวิตกกังวลอะไรแบบนี้อย่าไปติดตามข่าวแล้วทำให้ตัวเองแพนิคคุณผู้ฟังรับข่าวอย่างมีสตินะคะแล้วก็ ติดตามมาตรการการป้องกันเราป้องกันตัวเองก่อนเป็นลำดับแรกแล้วก็ค่อยไปติดตามเรื่องของมาตรการต่างๆนะคะว่าจะเป็นยังไง แน่นอนว่าปีนี้ถ้าพูดถึงบรรยากาศในช่วงท้ายๆของปีคุณผู้ฟังเราก็จะเห็นเป็นการสรุปภาพรวมเหตุการณ์1ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะไปต่อในปีต่อไปยังไงในด้านของเทคโนโลยีนะคะอุตสาหกรรมเทคก็เหมือนกันปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มาแรงไม่แพ้โควิดเลยทีเดียวอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเหมือน ตัวช่วยให้เราไม่ต้องใช้ชีวิตลำบากจนเกินไปนะคะก็จะเห็นเทคโนโลยีหลายๆตัวเลยที่เกิดขึ้นในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ่นยนต์เรื่อง robotic ต่างๆนะคะแล้วก็เทรนด์ของเทคโนโลยีในยุคของ 5G ที่เราจะเน้น 5G ในอุตสาหกรรมก่อนคุณผู้ฟังเพราะโดยความสามารถของเขาเนี่ย ถ้าเทียบกับการใช้งาน 4G ซึ่งทุกวันนี้เราใช้สมาร์ทโฟน ด้วยอินเทอร์เน็ตด้วยความเร็วนะคะความสามารถต่างๆพวกมัลติมีเดียใช้บนสมาร์ทโฟนบนอุปกรณ์ smart device เนี่ย 4G พอแล้วไม่จำเป็นต้องก้าวไปสุดถึง 5G ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานในแง่ของการเป็นเรื่องของอุปกรณ์การ control อุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆนะคะแต่ 5G จะไปมีบทบาทในแง่มุมของภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นภาคที่ต้องการ 5G มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เป็นปีที่เราเริ่ม kick off 5G ก็จริงแต่ว่าจะไม่เห็นในแง่มุมของภาคประชาชนภาคคอน sumer ไม่ใช่ไม่มานะคุณผู้ฟังแต่มันจะมาช้ากว่าภาคอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็พัฒนาการต่างๆเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นแบบ non stand alone แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะมีการ ปรับให้เป็น 5G ด้วยตัวเองก็คือ 5G แบบ stand alone ซึ่งในอนาคตปีหน้าน่าจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นส่วน part ของ ภาคคอน sumer ประชาชนอย่างเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการมาของ 5G เราก็พูดกันมาใน ระยะเวลาเกือบปีคุณผู้ฟัง นอกจากถ้าไม่นับเรื่องของ speed ความเร็วที่มันไม่จำเป็นสำหรับอุปกรณ์พวกสมาร์ทโฟนเท่าไหร่นะคุณผู้ฟังก็จะไปดูในแง่ของเทคโนโลยีที่มาในยุคของ 5G อย่างเช่นพวก AR VR พวกของ Virtual Reality ต่างๆซึ่งปีนี้ถูกนำมาประยุกต์ใช้นะคะหลายงานมากเลยทั้งงาน Entertainment ปีนี้เราเห็นคอนเสิร์ตออนไลน์จัดเยอะมากแล้วก็พวกอีเวนต์ต่างๆนะคะงานที่จะต้อง มีประจำทุกๆปีก็เปลี่ยนเป็นวิถีแบบออนไลน์การทำงานการเรียนเป็นการทำงานจากที่บ้าน work from home learn from home ทุกอย่างต้องมีพื้นฐานของเทคโนโลยีต้องมีอินเทอร์เน็ตเป็นตัว support แล้วอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้มันก็เพียงพอนะคะหลายๆบ้านก็มีไฟเบอร์บรอดแบนด์ใช้หลายๆบ้านก็ up speed เป็นระดับกิกะบิตต่อวินาทีเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นจะใช้งานจะใช้ด้านความบันเทิงจะเล่นเกมก็ยังทำได้คุณผู้ฟังนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้อีกหนึ่งเทรนด์ที่มาแรงมากๆแล้วต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าน่าจับตามองนะเกี่ยวกับเรื่องของเงินคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะเงินสกุลดิจิตอลที่จะออกในนามของธนาคารกลางของแต่ละประเทศตลอดปี 63 2020 เนี่ยเรารายงานเกี่ยวกับความคืบหน้าของโปรเจกต์ต่างๆจากธนาคารกลางหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะที่มีแผนจะออกเงินสกุลที่เป็นเงินสกุลดิจิตอลแบบ CBDC หรือว่าเป็นเงินที่เขาเรียกว่าเป็น Central Bank Digital Currency นั่นแหละจีนเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เรากำลัง โฟกัสอยู่ว่า จะมาเมื่อไหร่นะคะก็เหมือนน่าจะใกล้แล้วแต่ว่า ประเด็นที่ มีการพูดถึงมีการหยิบยกขึ้นมาถกกันนะคะเกี่ยวกับประเด็นของสกุลเงินดิจิตอลที่ออกโดยธนาคารกลางเนี่ยก็มีหลายๆคนที่ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะถ้าออกมาแล้วเนี่ยพวกสกุลเงินคริปโตอื่นๆอย่างพวกบิตคอยน์พวกอีเธอเรียมพวกนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะเพราะปัจจุบันนี้ ถ้าดูจากรายงานนะคะของทาง BIS เนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 80% ของธนาคารกลางทั่วโลกได้ประเมินการนำเงิน Digital Currency นะคะที่ออกโดยธนาคารกลางเนี่ยนะคะมาศึกษามาวิจัยมาทดลองกันที่เราพูดกันบ่อยๆก็คือประเทศจีนนะคะมีกัมพูชาเอสโตเนียเกาหลีใต้นะคะเป็นญี่ปุ่นก็มีคาซัคสถานเคนยา รัสเซียก็เคยมีข่าวนะคะแม้กระทั่งประเทศไทยเองก็มีโครงการที่อยู่ในตัวของการทดลองของแบงก์ชาติเองนะคะซึ่ง ปีหน้าน่าจะได้มีความคืบหน้ามีความชัดเจนของสกุลเงินดิจิตอลแต่ละที่ทั่วโลกเพราะว่า ด้วยเทคโนโลยีด้วยวิธีการจัดการของแต่ละประเทศเขาก็มีข้อมูลที่ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ฟังยังไม่รวมถึง Libra ที่เป็นเงินของ Facebook ด้วยนะคะก็อาจจะมีการขยับตัวกันในปีหน้าด้วยเช่นเดียวกันคืออันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นผลพวงจากเอฟเฟกต์ของโควิด -19 ด้วยทำให้พวกเทคโนโลยีไร้สัมผัสหรือแม้กระทั่งการจ่ายเงินแบบ contactless อย่างพวก cashless society ต่างๆก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะแล้วก็การใช้งานพวกของแอปพลิเคชัน e-wallet มันก็เหมือนมีการถูกส่งเสริมให้มีการใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะค่าฟรีค่าธรรมเนียมต่างๆก็หายไปแล้วเราก็ใช้ได้อย่างสบายใจแล้วก็คล่องมากขึ้นนั่นเอง ประเด็นคือแล้วถ้าเกิดว่า มีการนำมาใช้งานจริงๆล่ะ นะแล้วพวกกระเป๋าเงิน e-wallet พวกของเงินคริปโตอื่นๆที่ตอนนี้มีการเทรดกันอย่าง สนุกสนานกันในตลาดเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงคือมันก็เป็น น่าจะเป็นการพัฒนาที่มันไปในทางเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันคุณผู้ฟังคืออย่างที่บอกไปว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเงินคริปโตของเขาเป็นแบบ centralized หรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะทำเป็นแบบ decentralized เหมือนพวกเงินคริปโตสกุลอื่นๆที่มีการเทรดกันทุกวันนี้เนี่ย มันอาจจะต้องไปดูเรื่องของข้อจำกัดของเขานะคะเพราะว่าอย่างตัวอย่างของประเทศจีนเนี่ย เงินดิจิตอลหยวนของเขาไม่ใช่เงินแบบ decentralized ไม่ได้ใช้บล็อกเชนแต่เป็นการกำกับดูแลและควบคุมโดยธนาคารกลางของเขาเองนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ การค้ำประกันมูลค่าอะไรต่างๆซึ่ง มูลค่าของเขา ก็ เทียบเท่าสัดส่วนก็คือ1ต่อ1เทียบเท่ากับเงินที่ ใช้จ่ายเป็นเงินหยวนเป็นแบงก์เป็นเหรียญพวกนั้นแหละแต่แค่มัน transform จาก เงินที่จับต้องได้ไปอยู่ในรูปแบบดิจิตอลพอไปอยู่ในรูปแบบดิจิตอลแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสัมผัสเงินซึ่งมันผ่านมือคนมาเป็นร้อยเป็นพันเงินอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง พาหะเป็นหนึ่ง object ที่มีโอกาสจะ ทำให้คน ติดเชื้อได้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเป็นเชื้อโควิดอะไรต่างๆมีรายงานนะคะเคยไปอ่านเจอเขาบอกว่าโควิดเนี่ยเชื้อสามารถอยู่บนธนบัตรได้ถึง9วันคุณผู้ฟังเวลาจะจับเงินเวลาจะจับอะไรก็ตามที่มันต้องผ่านมือคนมาเยอะๆเนี่ยปีนี้จะเห็นได้ว่า มันค่อนข้างจะลำบากนะคะบางคนบอกอุ้ยไม่มีให้จับแหมก็ว่าไป สังเกตได้ว่าเรื่องของเงินที่จ่ายแบบ cashless เนี่ยปีนี้มีมากขึ้นนะคะอย่างโครงการคนละครึ่งอันนี้ก็เป็นการใช้แบบ e-wallet เหมือนกัน ซึ่งปี 2021 อันนี้น่าสนใจในแง่ของนวัตกรรมทางการเงินว่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะแล้วก็สถานการณ์ปัจจัยที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นโรคระบาดมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่แล้ว ตัวของวัคซีนจะเป็นยังไงประสบความสำเร็จไหมปีหน้าจะมีวัคซีนออกมาให้คนทั่วโลกได้ กลับมาใช้ชีวิตอย่างสบายใจกันบ้างไหมก็อันนี้ติดตามกันต่อในปีหน้านะคะแต่อย่างที่บอกไปว่าปีนี้ถึงแม้ว่ามันจะทุลักทุเลพอสมควรคุณผู้ฟังแต่ว่าก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ถือว่าเป็น ข้อดีของการที่เกิดโรคระบาดนะคะพยายามมองบวกมองในแง่ดีกันเอาไว้ซึ่งแน่นอนว่า เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเรื่องของการเงินเนี่ยที่โดยส่วนตัวเปิดโลกสื่อสารมองว่ามันเป็นการพลิกโฉมโลกแห่งการเงินแน่นอนว่ามันต้องมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยทีเดียวนะคะอย่างโครงการพวกเงินดิจิตอลต่างๆเนี่ย ก็เดินหน้ากันต่อไปประเทศใครประเทศมันไทยเองก็มีโครงการที่พัฒนานะคะเป็นของแบงก์ชาตินี่แหละ ส่วนโครงการหยวนดิจิตอลของธนาคารจีนที่เขาเริ่มกันมาตั้งแต่ปี 2019 ทดสอบกันตามเมืองใหญ่ๆมี Lucky Draw นะคะจับฉลากให้ เหมือนเป็นอั่งเปาให้กับประชาชนกลุ่มที่เป็นผู้ได้รับเลือกนะเอาไปใช้งานเป็นการทดลองใช้ต่างๆนะคะแต่ประเทศจีนเขาเนี่ยเขามี ประสบการณ์ เรื่องของการใช้เงิน e-wallet อยู่แล้วทุกวันนี้เขาก็ใช้เงินผ่าน Social Payment ทั้ง WeChat Pay ทั้ง Alipay และอื่นๆและทีนี้ถ้า มันเกิดเงินหยวนดิจิตอลขึ้นมาจริงๆพวกธุรกิจเงินดิจิตอลต่างๆเนี่ยเขาจะไปอยู่กันยังไงนะคะการควบคุมแอป e-wallet ต่างๆของทางการจีนล่ะเขาจะเป็นยังไงนะคะซึ่ง ทางทีมพัฒนาหยวนดิจิตอลเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดถึงในประเด็นนี้กันเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะเป็นคำถามที่หลายๆคนก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าถึงแม้ว่าหยวนดิจิตอลเนี่ยจะกลายเป็นแอปที่ภาครัฐเนี่ยเหมือนไปทำแข่งกับเอกชนแต่ รูปแบบของเขาเนี่ยเขาบอกว่าอย่างพวก WeChat Pay Alipay เนี่ยเขาเป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลแล้วเงินหยวนดิจิตอลเป็นเงินที่ไปอยู่ในกระเป๋าสตางค์นั้นอีกทีหนึ่งนะก็ลอง ค่อยๆตีความกันไปคือถ้าพูดแบบนี้มันก็อาจจะงงๆนะคุณผู้ฟังคือถ้าเป็นหยวนดิจิตอลเนี่ย ไม่แน่ใจว่าในการทำงานของเขาจะถ้าไปเทียบกับของไทยเนี่ยมันจะคล้ายกับพร้อมเพย์หรือเปล่าเวลาจ่ายเงินนะคะที่ มีกระเป๋าสตางค์ที่ทางรัฐบาลเขาก็จะต้องออกมาเป็นกระเป๋าเงินสำหรับหยวนดิจิตอลนะแล้วถ้าเกิดว่าจะโอนจากกระเป๋าเงินของภาครัฐเนี่ยไปที่เอกชนอย่าง WeChat หรือว่า Alipay ทำได้หรือเปล่านะแล้วมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะต้องรอให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงคุณผู้ฟังมันอาจจะเป็นเหมือน ตัวอย่างเป็น case study ให้กับหลายๆประเทศได้ติดตามได้มาดูกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ปี 2563 นี้มีความคืบหน้ากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะยังไม่จบกับเรื่องของ contactless คุณผู้ฟัง พวกเงินดิจิตอลก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพวก contactless payment นะคะส่วนยุคปัจจุบันนี้อะไรอะไรถ้าเป็น contactless ได้เนี่ยคนจะอุ่นใจในการใช้งานมากกว่าอย่างพวกของการไป ดูหนังหลังๆก็เริ่มมีวิธีการเยอะแยะมากมายโดยส่วนตัวดิฉันไม่ได้เข้าโรงหนังมาน่าจะประมาณ10ปีได้คุณผู้ฟัง แต่ จำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ไปดูหนังในโรงภาพยนตร์เนี่ยยังจะต้องไปต่อคิวซื้อตั๋วที่ตรง box office นะคะตรงที่ขายตั๋วแต่ว่าในปัจจุบันนี้เห็นมีหลายวิธีมากเลยคุณผู้ฟังไม่จำเป็นจะต้องไปที่หน้าโรงภาพยนตร์เพื่อไปซื้อตั๋วอยู่บ้านซื้อก่อนแล้วก็ถึงเวลาค่อยไปดูยังได้เลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นการชำระเงินก็ชำระเงินแบบ พวก mobile banking ต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่ที่เอามา พูดกันเพราะว่าพวก touchless contactless พวกนี้เนี่ย มันไปอยู่ในทุกๆที่อย่างที่ เทคโนโลยีการซื้อตั๋วชมภาพยนตร์ก็มีการใช้งานที่ค่อนข้างมากนะคะแพร่หลายสะดวกรวดเร็วแล้วก็สามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงการสัมผัสเรื่องของโควิด -19 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เคสที่ จะบอกว่ามันเกิดจากการระบาดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างวันนี้ เราอาจจะเดินไปตามห้างสรรพสินค้าเราไปเจอหุ่นยนต์บริการตามร้านต่างๆ กระจกเป็นกระจกแบบ Smart Mirror อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันที่มีเทคโนโลยี ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีอะไรที่ใหม่มากหรอกคุณผู้ฟัง พวกเทคโนโลยีที่อยู่ในอย่างพวก Smart Mirror เนี่ยก็เป็นอย่าง AR นะคะก็สามารถที่จะดูได้แล้วก็มี AI คอยประมวลผล ร้านอาหารหลายๆร้านเริ่มที่จะหันมาทดลอง ใช้บริการเป็นหุ่นยนต์นะคะอย่าง ที่ต่างประเทศจะเห็นว่าเป็นหุ่นยนต์บาริสต้าเป็นแขนกลชงกาแฟหรือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่เอาไปเสิร์ฟไม่ว่าเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟกาแฟหรือแม้กระทั่งเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถเป็นพนักงานต้อนรับพาลูกค้าไปยังโต๊ะอาหารได้นะคะพวกนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกประเทศไทยเราก็มีเหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่มา เนื่องจาก การพยายามลดการสัมผัสนั่นเองนะคะมีร้านสเต็กเชนชื่อดังในประเทศไทยก็เริ่มทดลองนำหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารมาใช้ลักษณะการทำงานเหมือนกันกับพนักงาน1คนที่สามารถนำลูกค้าไปที่โต๊ะอาหารสามารถเสิร์ฟ อาหารให้กับลูกค้าได้อันนี้ก็เป็นการสนองเรื่องของการทำ social distancing ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ลดความเสี่ยงทั้งจากพนักงานและจากตัวลูกค้าถึงแม้ว่าเราอาจจะดูแล้วเอ๊ะมันจะทำงานยังไงอาจจะไม่คุ้นเคยในช่วงแรกๆแต่เชื่อเถอะว่าปีหน้าถ้า การทดลองนำหุ่นยนต์มาใช้งานแล้วมัน work จริงๆคุณผู้ฟัง ในปีหน้าเราอาจจะได้เห็นหุ่นยนต์ทำงานประเภทนี้หลายตัวมากขึ้นนะคะน้องอาจจะมีกันหลายคนมากขึ้นแล้วเราก็ ค่อยๆทำความคุ้นเคยกับเขาไปเหมือนกันนี่คือภาพรวมของปี 2563 ในแง่มุมของเทคโนโลยีเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกหยิบมาพูดคุยกันในประเด็นเด่นๆแล้วก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามต่อไปในปีหน้าว่าเทรนด์ของเทคโนโลยีจะเป็นยังไง มุมมองด้านของการวางโครงสร้างพื้นฐานของไทยเรานะคะจะไปในทิศทางไหนกลุ่มที่น่าสนับสนุนก็คือกลุ่มสตาร์ทอัพที่ ก็ต้องมาดูว่าภาครัฐเองเขามี แนวทางที่จะสนับสนุนยังไงภาคเอกชน มี เรื่องของการสนับสนุนกลุ่มสตาร์ทอัพหรือว่ากลุ่มคนที่มีความสามารถยังไง เราอาจจะมีพื้นที่เป็นแบบซิลิคอนวัลเลย์เป็น hub ของเทคโนโลยีได้ถ้าเรามี แนวทางมีนโยบายที่จะทำนะคะเพราะว่าถ้าดูจากหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็พยายามจะวางให้เมืองของประเทศตัวเอง เป็น hub เป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีอย่างเรื่องของบล็อกเชนนะคะก็มีที่จีนที่เกาหลีใต้ที่เขาประกาศเรื่องของการเนรมิต ในส่วนของเมืองให้กลายเป็นเมืองของบล็อกเชนเป็นเมืองของ AI เรื่องของ สถานที่ที่จะเป็น Innovation Center ต่างๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เรา ได้แต่มองแล้วก็กลับมาคิดนะว่าเอ๊ะบ้านเราจะมีไหมนะคะเรื่องของพื้นที่ที่จะให้กลุ่มคนที่เขาสามารถจะคิดค้นพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อออกมาเป็น บริการเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยคิดค้นคนไทยทำให้คนไทยใช้ถ้าเกิดได้จริงคุณผู้ฟังเรื่องของศักยภาพคนเนี่ยไม่ต้องห่วงคนไทยก็เก่งไม่แพ้ใครนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เราก็อยากที่จะให้คุณผู้ฟังได้ลองคิดตามนะว่าเอ๊ะแล้วปีหน้าจะเป็นยังไงแล้วอีก3ปี4ปีข้างหน้าล่ะนะคะเทรนด์มันจะไปเร็วแค่ไหนอีกเทรนด์หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คุณผู้ฟังก็ถือว่าเป็นเรื่องของรถยนต์ อัจฉริยะเป็น automation แบบ 100% รถยนต์ไร้คนขับพวกนี้นะคะ มีข่าวว่า Apple เองก็สนใจนะเกี่ยวกับโครงการของ Apple Car เป็น Self-Driving Car เช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ประเด็นของรถที่เป็น self-driving car เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่ตอนนี้เขากำลังพยายามคิดค้นพยายามที่จะพัฒนาอยู่นะคะเรื่องของพลังงานสะอาดต่างๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่ปีหน้าเราคงจะได้เห็นกัน เรื่องราวต่างๆที่หยิบยกมาคุยกับคุณผู้ฟังในช่วง โค้งสุดท้ายของปีต้องบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆ ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังได้ลองย้อนมองกลับมานะคะว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความทุลักทุเลยากลำบากสาหัสต่างๆเรา มีตัวช่วยที่ เราอาจจะไม่รู้ตัวว่ามันช่วยเราได้มากจริงๆอย่างเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแล้วปีหน้ามันก็จะมีบทบาทกับชีวิตเรามากขึ้น ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาของการทำความรู้จักแล้วก็ ดูข้อมูลรับข้อมูลข่าวสารนะคะซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามได้กับรายการเปิดโลกสื่อสารทุกๆวันจันทร์จนถึงวันพุธในช่วงเวลาที่คุณผู้ฟังสามารถรับฟังได้ ตลอดทุกที่ทุกเวลานะคะอย่าลืมกด follow กด subscribe ใน channel ของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube SoundCloud หรือว่า Podbean รวมถึง Spotify ด้วยนะคะแล้วก็ที่ facebook.com/telecomradio ในวันอังคารและวันพุธคุณผู้ฟังต้องขออนุญาตนะคะก็ติดธุระอาจจะไม่ได้มาพบกับคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นรายการเปิดโลกสื่อสารวันสุดท้ายประจำปี 2563 นะคะก็ถือโอกาสนี้ อวยพรให้คุณผู้ฟังรายการเปิดโลกสื่อสารนะคะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ ร่างกายปลอดภัยนะคะ เรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปีนี้เราก็หวังว่าปีหน้ามันจะดีขึ้นเราอยู่ด้วยความหวังนะคะก็ใครจะไปท่องเที่ยวใครจะกลับภูมิลำเนาอย่าลืมมาตรการป้องกันตัวเองจากโควิด -19 หวังว่าจะกลับมาเจอกันใหม่ในปีหน้าด้วยสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดีนะคะสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังล่วงหน้าแล้วก็ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ปีหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใครดำเนินรายการโดยซาร่าพลอยสุวรรณ